สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันหวยออกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ในบ้านค่ะเพิ่นเปิดเพลงค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ วันนี้ ช่วงเช้าอยากวุ่นวายเนี่ย
ครับ
ค่ะ จักหยังเป็นหยังค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า ใกล้ๆสี่โมงแลง เอ่อ ก็จะได้เฮเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
เอาคลิปนี้เป็นเลขความฝันของน้ำเชี่ยวันหวยออกค่ะพร้อมกับเลขปูวัดป่าเด้อค่ะ ปูวัดป่านี่น้ำเชี่ยไปหาสองปีไปครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
อ่าเพิ่นมาเจิมเฮียนให้น้ำเชี่ยค่ะ อ่าเลขก็ออก สี่หนึ่งเจ็ดเนาะเถ่ากับแปดศูนย์
แม่น ครับ
เดือนกุมภาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ บัดนี้ อ่า น้ำเชี่ยก็เลยไปหาปู ไปหาปู ที่จริงปูไม่ได้บอกเลขเด้อค่ะน้ำเชี่ยจดมา ซื่อๆค่ะเพราะว่า มันออกจากปากปู
ครับ
ค่ะ คือจังพาวัดเอ่อพาธุดงค์กันไหม
ครับ
ค่ะที่น้ำเชี่ยไปถ่ายออกกันใน เอฟ ซี เบิ่งกันนะ
แม่นงวดว่างหันที่ถวายน้ำเนาะ
ค่ะเป็นปริศนา กะเลขกับเขาอีหลีค่ะท่านผู้ชม ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอาพร้อมกับความฝันของน้ำเชี่ยฝันว่าขี่จักรยานเมดขึ้นค่ะท่านผู้ชมกับเก่ามาเชีย ถีบปั้นคักปั้นเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ รถจักรยาน แต่ว่านานๆที่ฝันที่เท่า บางเทื่อก็คิวบางเทื่อก็บ่คิวที่เดี๋ยวนี้จักรยานค่ะท่านผู้ชม ค่ะ กับจะมีเลขพิเศษให้เนาะ
ครับ
ค่ะเลขพิเศษค่ะ เอฟ ซี ถามมาหลายเด้อค่ะว่าน้ำเชี่ยวันเกิดอายุเท่าใดแต่ว่าเฮาก็ได้บอกอยู่ในคลิปอยู่เด้
สี่สิบเอ็ดนะครับ
สี่สิบเอ็ดปีค่ะท่านผู้ชม สี่สิบเอ็ดปีค่ะพศสองเจ็ดค่ะ ก็ได้เว้าอยู่ค่ะที่ที่จริงอายุน้ำเชี่ยนี่ ออกทุกปี แต่ว่า แห่งจะบ่ค่อยออกต้น เอ่อต้นปี
ต้นปี ครับ
ค่ะหรือว่าจะงวดนี้ก็บ่จักเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะลองเบิ่งเนาะ ค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือแต่งวดก่อนเนาะ
ครับ
น้ำเชี่ยฝันต่องวดว่า ลุงพอลุงเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นมาบอกเลขค่ะ เพิ่นบอกแต่สองเนาะอันนี้
ครับ
อันนี้น้ำเชี่ยลงไปแล้วอันนี้กลางๆงวดน้ำเชี่ยก็ลง ไปฝันเห็นปู่ศิลาเนาะมึงแน่เฒ่า
ครับ อายุตรงกันอยู่
อืมอันนี้เพิ่นบอกให้กลับบ้าน เอาอันนี้ก็ฝันแต่ต่องวดนี่นะคะท่านผู้ชมนี่ ฝันตามนี้เลยค่ะ เอาไทย เอฟ ซี อยากตัด นี่แล้วค่ะสี่เก้า นี่ สี่เก้า สองสอง เก้าสองนี่เก้าสองกำลังดังนี่เท่า
ครับ
เก้าสองมีแฟนคลับของน้ำเชียส่งไลน์มาบอกเมื่อวานนี่ว่า เอียงก็เท่าครบรอบน้ำเชียมาอยู่บ้านนั่นไหม
โอ้
รถขนของนั่นไหม
รถขนของ
ที เอฟ ซี เพิ่นได้อันยี่สิบใบเห็นไหม
ครับ
หมู่บ้านเพิ่นส่งไลน์มาบอกนี่ค่ะท่านผู้ชมเก้าสองนี่นี่ป้ายทะเบียนรถเพิ่นเก้าสองเนาะ
แม่นเก้าสอง
ค่ะเก้าสองออกตรงเลยเด้
ครับ
ค่ะ สิได้อีกว่าน้ำเชีย โอ้ย
ปี ปีหก หกหกเนาะ
ค่ะ ปีหกหกค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นได้เพิ่นได้ยี่สิบใบค่ะท่านผู้ชมเก้าสอง ตรงๆเลยรถขนของค่ะ มาอยู่บ้าน นี่ค่ะท่านผู้ชม ฝันจะต่องวด เอาบาดนี้ มาเบิ่งเด้อค่ะอันนี้คู่กันเนาะนี่ฝันจะต่องวดค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมถ้ามันบ่เข้าน้ำเสียก็สิบ่บอกดอกค่ะท่านผู้ชมบางเที่ย เอฟ ซี ก็บ่มักเลขฝันน้ำเสียก็เบิ่งเลขคำนวณเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะก็คือจังน้ำเสียบอกเด้อค่ะน้ำเสียฝันว่าขี่จักรยานกับเก่ามาเชียหมดคืนค่ะ
ครับ
ปั่นจักรยาน แต่ว่าคันเปิงน้ำเสียคันฝันเห็นจักรยานนี่มันแม่นอยู่พักหลังมานี่แม่นแน่ว่าแม่นแน่เนาะจักรยานเนาะ
แม่น
ค่ะ เลขออกวันเสาร์พร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขออกวันเสาร์พร้อม เคยถือเก็ตเจ็ดมาแล้วเด้อค่ะนี่ เลขกำลังวันก็ตรงเจ็ดอีก
ครับ
ค่ะโอ้คันเลขออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่น้ำเชี่ยนี่
จะถือคนเดียว
<laughs> ถือผู้เดียวค่ะเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็บ่มักความฝันของน้ำเชี่ยมันหลายโตค่ะ แต่ว่าหลายโตน้ำเชี่ยก็ถืออยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ พู้นน่ะได้ทั้งบนทั้งล่างพู้นน่ะค่ะ แต่แต่ผู้มักเนาะเฮานำเสนอเฮาเฮ็ดงาน
ครับ
ก็ตามนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ล่ะค่ะ ฝันว่าขี่จักรยานใส่โหลดเทิงเลขออกวันเสาร์น้ำเชี่ยก็เลยว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ เลขพิเศษแต่ว่าน้ำเชี่ยสิบ่บอกเด้อค่ะว่า เลขพิเศษอีหยังพิเศษนี่อยู่ในเฮียนน้ำเชี่ยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หนึ่งหกหนึ่ง หรือว่าจะออกหนึ่งหนึ่งก็ได้ อันนี้เนาะเลขพิเศษนี่
ครับ
เลขพิเศษ ติดหนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาน้ำเชี่ยพิเศษให้อีก แต่ว่า ถ้าพูดถึงแล้ว ถ้าพูดถึงแล้ว มันบ่ค่อยออกต้นงวดเนาะเนาะอ้นต้นปีเนาะ
ครับ
อายุน้ำเชี่ยนี่ค่ะท่านผู้ชม อายุน้ำเชี่ยอันนี้ก็คือพิเศษอีหลีนะค่ะท่านผู้ชม อายุน้ำเชี่ยนี่ ออกทุกปีกับพ่อสอแต่ว่าพ่อสอหันบ่ออกเลยสองกิจค่ะ บาดนี้ อายุน้ำเชี่ยนี่สิบ่มักออก ตามที่สังเกตนะสิบ่มักออกก็เลาะๆมกรากุมภา หรือว่าสิออกมื้อนี้ก็บ่รู้นะ นี่เนาะ
ครับ
มักจะออกเลาะๆช่วงกลางๆค่ะ เอ่อชนกำลังวันนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ชนชนค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมีแค่นี้ล่ะค่ะ งวดนี้น้ำเชี่ยก็ลงกำลังวันให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วเด้อค่ะอันนี้เขียนไว้แต่งแต่ต่องวดให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำเชี่ยก็เว้าอยู่ในคลิปอยู่ว่าเลขกำลังวันน้ำเชี่ยบ่มักจะกอดข้อกันมา ค่ะแต่ว่างวดนี้สงสัยย่านกอดข้อกันมา เพราะว่าฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่อันนี้อันนี้บ่แม่นมาเขียนมื้อนี้มื้ออื่นนะค่ะท่านผู้ชมเขียนแต่ต่องวดพุ่นเด้นี่นี่ค่ะ มาน้ำเชี่ยจะสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ต่องวดอันนี้วันหวยออกเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาบาดนี้ เอ่อพิเศษนะคะท่านผู้ชมพิเศษค่ะ นานๆทีไปหาปูนะคะนานๆทีปูมาหาพร้อมค่ะ อพอดีปูเพิ่น ปูวัดป่าที่เพิ่นมาเจิมเฮียนให้น้ำเชี่ย มาเจิมบ้านนี่ล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่า ปีพศ
หกหก
หกหกคนว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขออก เอ่อสี่
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดว่าเท่า
แม่น
อืม
เลขออกสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์ได้เท่า
สี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์บางวันนั้น
อืม สี่หนึ่งเจ็ด กับแปดศูนย์ อันนี้เลขออกตอนเพิ่นมาเจิมเฮียนให้
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์ เดือนกุมภา เนาะ
แม่นเดือนกุมภา
อันนี้
น่าจะออกวันที่สิบหกกุมภาเนี่ยถ้าจำบ่ผิด เพิ่นมาประมาณ
อืมแม่นอยู่
ต้นต้นอ่าหลังเลขออก
อืม นี่คือเลขออกไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมื้อนั้นน้ำเสียไปวัดหาปู่บัดนี้วัดสองปีไปหนึ่ง
<laughs>
ค่ะ โอ้เพิ่นบ่มีเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมโอ้เพิ่นเดินสายแบบว่า
แม่น
คือว่าเนาะค่ะพาดังค่ะ เพิ่นเดินสายค่ะ ขึ้นเหนือลงใต้ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
ปู่เพิ่นก็เว้าอยู่ในวัดเว้ากับครอบครัวของน้ำเชี่ยนี่ล่ะไปหาปู่ค่ะ เอ่อ เว้าไปเว้ามาบ่ได้บอกเลขเพิ่นเว้าอยู่ซื่อก็ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าปี บัดนี้ยี่สิบเก้านี่เพิ่นบอกแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คือจังอันพระธุดงค์นั่นแหม
แม่นพระธุดงค์ที่น้ำเชียเก่ามาเชีย ถวายน้ำปู่เนาะ
อืม
มินอ่าเพิ่นเดินธุดงค์มา
เอ๊ะ ลดแต้มซั่นเด้
กันไว้
ลดแต้มนี่ค่ะท่านผู้ชม นำมาฝาก เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้มันเข้ากันกับอายุคุณปวีณาเพิ่นเนาะเฒ่านี่เห็นบ่
แม่น
นี่
กับพ.ศ. เกิดเพิ่น
พศเกิดอีกค่ะท่านผู้ชมนั่นเห็นบ่ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อืมเอามาฝาก เอฟ ซี เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่กำลังวันค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมวันหวยออกค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเป็นจังไดค่ะคัน เอฟ ซี บ่มักว่าเลขหลายโตฝันหลายกันนั่นรอบ ก็ผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่างวดว่างันน้ำเสียก็ได้เลขนำเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เลขความฝันเนาะ
ครับ
ค่ะ ได้ทั้งบนทั้งล่างก็เลขความฝันเจ้าของนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอ่อเลขพิเศษนั่น หนึ่งหกหนึ่งนั่น ตัดเอาเด้อค่ะถ้ามัก ถ้ามักหนึ่งหนึ่ง ก็ตัดเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเสียจะเอาอยู่ นั่นละอายุน้ำเสียก็ลงให้แล้วค่ะ เลขปู่ เพิ่นบ่ได้บอกเลขเพิ่นเว้าออกมา อันน้ำเสียก็ได้จดมาฝาก เอฟ ซี เนาะเทียมันเข้าค่ะ
ครับ
เลขกำลังฟันงวดนี้น้ำเสีย เอ่อย่านเพิ่นกอดกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ากำลังวันของน้ำเสียนี่ บ่ค่อยกอดข้อกันมา เอฟ ซี ก็ได้เห็น เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
อันนี้เว้า
อันนี้เว้าตามความเป็นจริง
แม่นเว้าที่ผ่านๆมาครับผม
ค่ะ แต่ว่าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสามนั่นน้ำเสียเขียนไว้แตะโดนแล้ว
ครับ
ค่ะ ย่านมันกอดกันมาค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเชี่ย
ค่ะ
ฝันฝันว่าฝันต่องวดเนาะ
ค่ะ
ที่ว่าคนไปลักอั่งเปาอยู่ร้านสะดวกซื้อนะ
แม่น
จริงๆก็เป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเด้ตัวนั้น ร้านนั้น
ที่เฒ่า
แม่น <laughs> ร้านสะดวกซื้อ
ปาดข่อยบ่รู้เลย
ครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเด้อ
แม่น
อันนี้ก็มาหนึ่งหก
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
อืม
กันไว้นำซื้อไว้นำพี่น้องหนึ่งหนึ่งนี่ครับ
อืม จังสันน้ำเสียก็สิเอาอยู่สันหนึ่งหนึ่ง เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ